ตำรวจสอบสวนกลางตัดวงจรนายทุนเวียดนามพาคนงานลักลอบขุดหาทองบนเขาพนมพาจังหวัดพิจิตร โดยไม่ได้มีการเปิดสัมปทานพร้อมยุทธภัณฑ์ระเบิดภูเขาจ่อสืบสวนขยายผลต่อไป วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานว่ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโท จิรภพภูริเดชพลตำรวจตรีวัชรินทร์ ผู้สิทธิ์ พันตำรวจเอกณัฐกฤษ น้อยคำปั่น พันตำรวจโทอเนกนาคทร รองเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนำ โดยพันตำรวจโท หญิงพสัชกรเลิศวิไลสอบสวนพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกันจับกุมหนึ่ง นายพีรบูลอายุ ห้าสิบแปด ปีในความผิดพรบป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ ก่อสร้างแผ้วถางหรือเผาป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่น โดยไม่ได้รับใบอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ประกอบมาตรา เจ็ดสิบสอง ตรี ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรา ห้าสิบสี่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และพรบควบคุมยุทธภัณฑ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มาตรา สิบห้า มียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตจากปลัดกระทรวงกลาโหม ประกอบมาตรา สี่สิบสอง ฝ่าฝืนมาตรา สิบห้า วรรคหนึ่ง ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สอง มิสเตอร์ดูอองสัญชาติเวียดนามอายุ สามสิบแปด ปี สาม นายบุญย้อมอายุ สี่สิบแปด ปี สี่ นางสาวสมพรอายุ สี่สิบห้า ปี ห้า นายพัฒนาอายุ สามสิบเจ็ด ปี หก นายสวัสดิ์อายุ หกสิบสาม ปีในความผิดพรบป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ ก่อสร้างแผ้วถางหรือเผาป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือครอบครองป่า เพื่อตนเองหรือผู้อื่น โดยไม่ได้รับใบอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ประกอบมาตรา เจ็ดสิบสอง ตรีฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรา ห้าสิบสี่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับของกลางยุทธภัณฑ์แอมโมเนียมไนเตรตพร้อมอุปกรณ์ลักลอบขุดดินบนภูเขากว่า สามสิบเก้า รายการ สถานที่จับกุมเขาพนมพาหมู่เจ็ดตำบลหนองพระอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรโดยพฤติการสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่กองบังคับการตำรวจนครบาล สี่ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมออกสืบสวนกรณีมีการร้องเรียนว่ามีนายทุนต่างชาติเข้ามาลักลอบขุดดินเพื่อนำไปโม่เอาแร่ทองในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมสำนักงานสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามที่สามภาคเหนือหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่สี่ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพิจิตรและกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรจึงได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เขาพนมพารวบนายทุนเวียดนามพร้อมลูกจ้างคาภูเขาพร้อมยุทธภัณฑ์ระเบิดภูเขา จากการสอบถามผู้ต้องหาได้ความว่าผู้ต้องหารับสารภาพว่าเห็นทองราคาขึ้น จึงอยากเปิดช่องทางทางธุรกิจเลยพาพรรคพวกนายทุนชาวเวียดนามมาลงทุนลักลอบขุดหาทองบนเขาพนมพาตำบลหนองพระอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรทั้งที่ไม่ได้มีการเปิดสัมปทานแต่อย่างใด ขณะเข้าจับกุมพบนายทุนซึ่งนั่งดูต้นทางได้เผลอเปิดลำโพงคุยต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจรีบบอกให้ลูกน้องหนี แต่ทางเจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกุมได้ทันถูกรวบทั้งขบวนการทั้งนายจ้างและลูกจ้าง นอกจากนี้ยังตรวจเจออุปกรณ์ทำเหมืองกว่า สามสิบเก้า รายการคณะเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาทั้งพรบป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และพรบควบคุมยุทธภัณฑ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ก่อนนำส่งสถานีตำรวจภูธรวังทรายพูนดำเนินคดี จะได้ทำการสืบสวนขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการต่อไปสอบถามคำให้การผู้ต้องหาเบื้องต้นรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ทั้งนี้ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี ฝากเตือนภัยทรัพยากรธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่แผ่นดินเป็นสิ่งที่ต้องรักษาไว้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมหรืออนุรักษ์เพื่อให้ ลูกหลานหากท่านกระทำการอย่างเช่นในกรณีดังกล่าวไปข้างต้นนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับคนขายชาติขายแผ่นดินหากพบการกระทำความผิดในลักษณะเดียวกันนี้ สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามหก กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม